กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องจ๋า ที่กำลังรับชมคลิปผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเนาะคือตามที่คลิปผู้ข้าได้เว้าไว้หลายๆคลิปเนาะจ้าว่าช่วงนี้ผู้ข้ารับงานหลายจ้าบ่ว่าสิเป็นกระทงรับไปสี่จ้ากระทงประกวดรับไปสี่อันจ้าแล้วก็บายศรีงานแต่งอีกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายพี่น้องฟ้าวเฮ็ด ย้านมันบ่ทันหั่นแหละพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลยสิพามาเฮ็ดยอดแม่บายศรีงานแต่งแบบง่ายๆพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า พี่น้องจ๋าตอนนี้ผู้ข้าได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เนาะจ้า การเฮ็ดยอดแม่บายศรีประยุกต์เนาะจ้าแต่นิ้วบายศรีผู้ข้าเฮ็ดเป็นนิ้วบายศรีโบราณเด้อจ้า นิ้วบายศรีโบราณใบตองอ่อนเนาะจ้าแต่เวลาเฮ็ดยอดผู้ข้าอยากใช้เป็นยอดบายศรีประยุกต์เนาะจ้านี่คือนิ้วบายศรีที่ผู้ข้าได้เฮ็ดไว้เนาะ โอเคหลังจากนั้นฮะอันนี้ผู้ข้าสิบ่ได้ห่อให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าใส่ห่อให้เบิ่งบ่ เอาห่อให้เบิ่งจักอันเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นพิธี จักหน่อยพัดสิว่าบ่ห่อให้เบิ่ง ม้วนเป็นนิ้วบายศรีพี่น้องจ๋าม้วนเป็นนิ้วบายศรีโบราณประยุกต์เนาะจ้าวางใบตองลงไปเนาะความกว้างของใบตองหนึ่งนิ้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็พับลงมาแนวนี้จ้าหักขึ้นแนวนี้จ้า อันนี้ก็คือการเด้อจ้า หักขึ้นอันนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้จ้ะ พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แม็กจ้ะ นี่ แม็กแล้วก็ ตัด ให้เรียบร้อยส่วนตัวนี้จะเป็นแบบสองชั้นเด้อจ้ะ จะเป็นสองชั้นตัวนี้จะเป็นชั้นเดียวพี่น้องจ้า วิธีเฮ็ดเนาะให้เราเตรียมใบตองมาสองแผ่นพี่น้อง เตรียมใบตองสองแผ่นอืม ซ้อนกันลักษณะแบบนี้เด้อจ้า ซ้อนกันลักษณะแบบนี้เหมือนเราทำ อ้าวแม็กเบิร์ด เหมือนเราทำขันบักเบงเลยจ้า ต้องใช้ใบตองสองแผ่นเพื่อความแข็งแรงและความหนาเนาะจ้าผู้ใดอยากใช้สามแผ่นก็ได้เด้อจ้าแล้วแต่เลยเนาะ แม็กคือบ่อยู่บัดนี้ อืม แม็กบ่อยากดี นะเอาคือเป็นแนวนี้บัดนี้ เอา พี่น้องแม็กค่อยเป็นอย่างบัดนี้คือแม็กเป็นแนวนี้ บ่ได้แล้ว โอเคพี่น้องไปเปลี่ยนแม็กมาใหม่แล้ว แม็กตัวนั้นบ่ดีหลังจากนั้นก็ม้วนเป็นกลวยเลยจ้า อืม ม้วนเป็นกลวยเลยเด้อจ้า อันนี้จะไม่ทำกลวยใหญ่เท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อ คือทรงน้อยไป <laughs> น้อยโพด ใหญ่กว่านี้นิดนึง อืม อืม ใบตองกระจอบตาท่าแตก อืม อืม โอเค กล้วยประมาณนี้เนาะจ้ะ ใบตองกระบอกงามพี่น้องเป็นแป้ว เห็นบ่นี่เป็นแป้วเป็นบาทอยู่ ฉันก็แม็กให้เรียบร้อยจ้ะ หนึ่ง สอง แม็กลงไปเลยจ้ะ พอแม็กแล้วแล้วเราก็สิเจียนออกมานี่ เจียนใบตองนี้ออก นี่ บางคนสิบอกอุ้ยยอดใบสีทำไมดูสั้นจังบ่สั้นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราสิต่อยอดอยู่ สิต่อยอดปานต่อยอดกฐินเนาะ ปานต่อยอดกฐินต่อยอดผ้าป่า อ่า หลังจากนั้นเราจะเอาแบบสองชั้นนี่ที่เราพับซ้อนกันสองแถวนะนี่ มาเรียงใส่เลยจ้ะ อันนี้บ่ได้ใส่โฟมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บางคนเขาเจ้าก็สิใส่โฟมนะจ้ะ ปกติผู้ค้าก็ใส่หั่นแหละ มันจะเสียบง่ายถ้าเราใส่โฟมพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่ ก็จะเสียบลงไปยากนะนิดนึง นี่ เสียบลงไปจนอ้อมเลยเด้อจ้า เรียงกันไปจนอ้อมเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสียบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำเปียรัดข้อเจ้าค่ะ รัดข้างล่างนี้เด้อจ้า เก็บชิ้นงานตรงนี้ให้เรียบร้อยนะจ้า ใช้ใบตองสองอันเด้อจ้า ซ้อนกันเพื่อความหนานะจ้า อันนี้ทำเป็นแบบรัดข้อนะจ้า แม็กให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เริ่มเปียลงมาอย่างนี้จ้า นี่ เปียแบบนี้ลงมาเรื่อยๆเลยจ้า เอาความยาวจนกว่าจะพอดีกันกับอ่ายอดของใบสีของเฮานะจ้า นี่ เปียห่างเปียถี่อยู่ที่ตัวเราเลยเด้อจ้า ชอบห่างหรือชอบถี่เนาะ เครื่องตัดหญ้ามาแล้วเสียงดังมาแล้วพี่น้องเขาเจ้าตัดหญ้าชุมชน เสียงเครื่องตัดหญ้าก็สิเข้าไปในโทรศัพท์นี่เด้อก็สิดังจักหน่อยขอโทษขออภัยเด้อจ้า ตอนนี้เราก็เปียเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า พอเปียเสร็จแบบนี้แล้วเราก็ตัดทั้งปลายนี่ออก ทั้งส้นนี่ เล็มให้น้อยที่สุดเด้อจ้า ตรงนี้ก็ตัดออก แล้วก็ดึงชิ้นที่เราเฮ็ดชิ้นแรกทิ่มไปเลยจ้ะ ใช้มือสอดเข้าไปจ้ะ โค้งนี้มาแล้วก็ยัดนี่เข้าไปด้วยจ้ะ นี่เห็นไหมมันจะเข้าช่องกันกับพอดีเลย หลังจากนั้นก็ใช้แม็กแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้ะ นี่ จัดให้เป็นรูปลักษณะวงกลมแล้วก็เอาสอดเข้าไปในนี้จ้ะ สอดเข้าไปในนี้ นี่ ง่ายๆพี่น้องจ้ะ สอดเข้าไปแล้วก็ลองตั้งเบิ่งมาตรงบอ แล้วก็จัดนิ้วของอ่า ตัวที่แต่งยอดบายศรีให้เรียบร้อยจ้ะ วางให้ตรง บ่ให้เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเด้อจ้ะ พอคิดว่าตรงแล้วเราก็ใส่ตะปูล็อกไว้แต่พี่น้องจ้านี่จ้ะ ใส่ตะปูเสียบเข้าไป ฟุบ ล็อกไว้สักสี่ดอกเนาะตะปูสี่ทิศ อืม นี่ จ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยสวยงาม บัดนี้ต่อไปเอาเสร็จทางเทิงนี้อีกจ้ะให้งามก็นี่เนาะพี่น้องเนาะทางเทิงนี่ให้งามก็นี่ โดยการที่ใช้ตัวนี้บัดนี้ ใช้ตัวนี้เด้อจ้ะในการเฮ็ดตัวชั้นเดียวเนาะ ก็คือเก่าคือเดิมจ้าเปียรัดข้อเหมือนเดิมจ้ะแต่รอบนี้จะเปียรัดข้อที่เล็กลงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่ใบตองนี่เหมือนเก่าจ้ะ แป๊บ แป๊บเฮ็ดเป็นฐานแล้วก็เปียรัดข้อลงมาเรื่อยๆจ้ะ อยากได้ที่เฮ็ดที่อยากได้ห้างเฮ็ดห้างเด้อจ้าห้างก็สิแล้วไวแต่งานก็จะบ่ละเอียดปานใด ถ้าที่ก็จะแล้วเร็วเนาะจ้ะ เปียรัดข้อวงกลมตัวนี้เฮาสิเอามาใส่ยอดนี้เนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องบางคนก็จะว่าอุ้ยทำไมมันหลวมจังทำไมมันดูใหญ่จังพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้จ้ะ แปะเข้าไปแนวนี้เนาะ นี่ แปะเข้าไปแนวนี้เลย ใช้แม็กแม็กจ้ะ นี่ เรียงไปเรื่อยๆจ้ะ พอมันมีแม็กตัวนี้แม็กเข้าไปมันจะเฮ็ดให้อ่าตัววงกลมของเรานี่ดูเล็กลงพี่น้องจ๋าเนาะดูเล็กลง แม็กเข้าไปเลยเด้อจ้ะเรียงไปเรื่อยๆจนอ้อมเลยเด้อจ้ะ นี่แหละวิธีเฮ็ดโดยที่บ่ต้องเสียบใส่ยอดบายศรีเนาะจ้ะหลายๆคนก็อาจสิรู้จักเทคนิคแล้วแต่หลายๆคนก็อาจสิบ่รู้จักเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเทคนิคนี้เนาะ พยายามให้ความยาวตรงนี้ยอดนี่เสมอกันเด้อจ้านี่อันนี้ยังบ่เสมอเลยนี่ มีตัวนึงสั้นตัวนึงยาวอยู่ พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ผู้ข้าเสร็จอีกฝั่งนึงเจ้าค่ะ โดยการกลับหัวลงมาแนวนี้เด้อจ้า กลับหัวลงมาแนวนี้จ้ะ ก็ใช้แม็กคือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะในการเฮ็ดเนาะ ก็ใช้แม็กแม็กลงไปเลยจ้ะ กลับหัวอีกด้านนึงจะค่อนข้างยากนิดนึงพี่น้องจ๋า วางเรียงกันไปเรื่อยๆนะนี่จะแม็กไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้มันยังบ่งามดอกเฮาแม็กเรียงลงไปนะเวลาเฮาไปเสียบใส่กับยอดผู้พี่น้องจ๋ามันจะสวย จักผู้ใดบอกได้ผู้ผู้ข้าเว้าเองเนี่ยมันจะสวยจักผู้ใดบอกว่ามันจะสวยดอก <laughs> พยายามให้ปลายนี่เสมอกันบ่ให้ตัวนึงต่ำตัวนึงสูงนะพี่น้องเนาะขนาดผู้ข้าพยายามยังบ่เสมอกันเลยนี่ ข้างนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงอืม แต่ก็สิบ่เกินความสามารถพี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนอ้อมคือฝั่งนี้เลยเด้อจ้า ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะยอดบายศรีประยุกต์เนาะเจ้าค่ะบายศรีงานแต่งเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดยาวหลายว่าสิต่อยอดขึ้นบ่ต่อและยาวเกินไปก็บ่สวยเพื่อเฮาใส่ดอกไม้ขึ้นไปยอดมันก็สิคือทรงยาวไปอีกเนาะจ้าเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ เป็นแม่บายศรีประยุกต์เนาะเจ้าค่ะยอดบายศรีประยุกต์ที่ใส่กับอ่าแม่บายศรีแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรพี่น้องสวยงามบ่เจ้าค่ะ ติชมกันเข้ามาได้เด้อเจ้าค่ะสวยงามบ่พี่น้องเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะหากผิดพลาดประการใดไปผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า